สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการตรวจเช็คความสมบูรณ์ของระบบปรับอากาศภายในรถยนต์ Honda Accord G หก ตัวงูเห่านะครับสำหรับรถ Honda Accord G หก ที่เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลเราสามารถทำการตรวจเช็คได้ว่าตัวระบบแอร์ของเรามีปัญหาหรือมีส่วนไหนต้องแก้ไขหรือไม่นะครับ โดยผมจะอธิบายวิธีการคร่าวๆก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้เราบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากนั้นให้เราบิดตัวปรับอุณหภูมิ บิดมาตำแหน่งที่เย็นสุดนะครับ หลังจากนั้นให้เราบิดตัวปรับอุณหภูมิ กลับไปที่ตำแหน่งร้อนสุดนะครับ ขั้นตอนถัดไปให้เราใช้นิ้วกดแช่ไว้ที่ปุ่ม auto และปุ่ม off สองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ แช่ค้างไว้ จากนั้นให้เราสังเกตดูที่ตัวหน้าจอดิจิตอลก็จะขึ้นเป็นเลข แปดสิบแปด มานะครับ และหลังจากนั้นก็จะกระพริบดับ แล้วก็จะมีเป็นตัวขีดหรือโค้ดขึ้นมา ถ้าในกรณีที่รถมีปัญหา ก็คือในเลข แปดสิบแปด นั้น มันก็จะขึ้นมาขีดใดขีดหนึ่งนะครับ ถ้ารถมีปัญหา แล้วก็จะกระพริบกลับมาติดที่ตัวเลข แปดสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ จะกระพริบไปกระพริบมาอย่างนี้ เพื่อให้เราอ่านโค้ด ส่วนขั้นตอนการอ่านโค้ด ผมจะอธิบายท้ายคลิปนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ระบบแอร์ไม่มีปัญหา ระบบก็จะขึ้นเลข แปดสิบแปด แล้วก็จะกระพริบดับไป ว่างๆ ไม่มีอะไรขึ้นมา และกระพริบกลับมาที่เลข แปดสิบแปด เป็นอย่างนี้ ในกรณีที่ รถระบบ ปรับอากาศสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกัน สำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับ บิดสวิตช์กุญแจไปที่ ตำแหน่ง on หมุนตัวปรับอุณหภูมิ มาด้านที่ เย็นสุด ค่อยๆหมุนตัวปรับอุณหภูมิ กลับไป ด้านที่ ร้อนสุด กดปุ่ม auto และปุ่ม off ค้างไว้พร้อมกัน หน้าจอก็จะ แสดงโค้ดขึ้นมา เป็นเลข แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็จะมี ขีด ที่เป็นตัว Error อยู่ หนึ่ง ขีด นะครับ ส่วนขีดตัวนี้ เราจะต้องมาทำการอ่านค่า ว่า หมายถึงอะไรนะครับ ถ้ารถทำงานปกติสมบูรณ์ เลข แปดสิบแปด กระพริบ ก็จะเป็นจอว่างๆ ไม่ขึ้นขีดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับ ในส่วนนี้เราจะมา อธิบายถึง ขั้นตอนของการอ่านโค้ดกันนะครับ หลังจากที่เราทำการ ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการอ่านโค้ดกัน โดยที่ โค้ดทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ ตัว นะครับ โดยจะแทนค่าเป็น พยัญชนะภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ตัว A ถึงตัว N นะครับ โดยก็จะเริ่มที่ ขีด แต่ละขีด ที่หมายถึง ตำแหน่งของตัวอักษรแต่ละตัวนะครับ A B C D E F G H I J K L M N ทั้งหมด มี สิบสี่ ตัวด้วยกันนะครับ โดยที่เมื่อเกิด โค้ดแต่ละตัวขึ้นมา เราก็ จะมาทำการเทียบดูว่าโค้ดที่ปรากฏ คือโค้ดตัวไหน สักครู่ที่ผมตรวจสอบไป ก็จะเป็นขีด ตรงนี้ขึ้นมาก็คือโค้ดตัว I นะครับ แล้วก็จะมาดูกันที่โค้ดตัว I แต่ละโค้ดก็จะมีบอกอยู่ว่าคืออะไรสำหรับโค้ดตัว I คือวงจรมอเตอร์ควบคุมการผสมอากาศเปิดอยู่ ก็คือจะติดโค้ดตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งแต่ละตัวไล่ตั้งแต่ A ถึง N ก็จะมีโค้ดของแต่ละตัวนะครับที่ที่ปรากฏอยู่นะครับ ฉะนั้นเราต้องจำโค้ดของเราว่าที่เราทดสอบขึ้นโค้ดตัวไหน แต่ถ้าวงจรครบถ้วนตามปกติ หลังจากที่เรากดเทสค่าเป็นเลข แปดสิบแปด แล้วก็จะกระพริบไปเป็นหน้าจอว่างๆ ไม่ขึ้นขีดหนึ่งขีดใดขึ้นมา และกระพริบเป็นเลข แปดสิบแปด กลับเหมือนเดิม คืออย่างนี้ก็คือวงจรของระบบปรับอากาศสมบูรณ์ไม่ติดโค้ดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าติดโค้ดเราก็จะมาไล่กันดูว่าติดโค้ดตัวไหน ซึ่งนี่ก็คือการทดสอบด้วยตัวของเราเองสำหรับการทดสอบระบบเครื่องปรับอากาศภายในรถยนต์ Honda Accord G หก ตัวงูเห่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ